ใน bonus track ตอนที่แล้วนะครับหาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการทำ normalize image แล้วก็ทำรูปนี้ให้ดูนะครับ โดยการจัดการโทนให้มันมีตั้งแต่ 0 ถึง 215 นะครับดำสุดจนถึงมืดสุด แล้วก็กระจาย histogram ให้ครอบคลุม เราก็จะเห็นว่าภาพมันดูมีมิติขึ้นนะครับ แล้วก็ไปจัดการเรื่องอื่นๆ contrast อะไรก็ว่าไปนะครับ ภาพก็จะดูดีขึ้น ทีนี้ในตอนนี้จะมาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มเติมที่สำคัญด้วยก็คือการทำ color correction นะครับ คือการจัดการกับสีด้วยนะครับ ให้สีมันถูกต้องเที่ยงตรงนะครับ สมัยก่อนทำยากมากต้องบอกงี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการจัดการกับภาพที่มันเป็นเรียกว่าเป็น raster มาแล้วนะครับ เป็นบิตมาแล้วนะครับ คือทำแบบพวก JPEG อะไรเงี้ยนะครับ ไม่ค่อยสะดวก แต่การทำงานเกี่ยวกับการ color correction ใน raw file เนี่ยมันทำง่ายมาก แล้วก็มันเป็นการทำงานกับข้อมูลโดยตรงนะครับ เป็นทำงานเชิงลึกแล้วกันอย่างนี้นะ ต้องพูดอย่างนี้ ดูรูปนี้นะครับ รูปนี้เนี่ยพี่เอาถ่ายนานแล้วนะครับใช้ 70-200 ถ่ายมั้งเป็น tele ทีนี้เวลาที่เราถ่ายผ่านอะไรออกไปไกลๆอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเกิดเป็นฟุ้งๆอย่างนี้เห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกว่า haze นะครับนะ มันจะเป็นฟุ้งๆอย่างนี้อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของสีที่เป็น color cast นะครับ คือสีมันผิดเพี้ยนไปนิดๆนะครับ มันจะเห็นว่ามันเป็นออกอมน้ำเงินหน่อยๆนะครับเป็น bluish นะครับ เราจะแก้ยังไงนะครับ จะแก้ไง อย่างแรกเหมือนเดิมนะครับทำ normalize เกี่ยวกับโทนก่อนนะครับเราจัดการเกี่ยวกับโทนสิให้มันชิดๆหน่อยนะครับอันนี้ดึงกลับมานิดนึงนะตรงนี้ก็จัดการนะครับ ดึง black กลับมา shadow อ๋อตัว shadow แล้วก็ดึง black กลับมานะครับ แล้วก็โทนตรงนี้เลื่อนลงมาเราก็น่าจะได้โทนที่น่าสนใจแล้วเนาะเนี่ยนะครับนะกระจาย histogram ไปนะครับนะจากนั้นนะครับเราจะทำอะไรต่อ ตอนนี้เนี่ยเราได้โทนแล้วนะครับ แต่ว่าโทนก็ยังไม่สวยเท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะว่าดูแล้วมันยังมีเรื่องของสีที่มันไม่ถูกต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง เราจะทำให้สีมันตรงนะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าในภาพของเราเนี่ยมันควรจะมีจุดอ้างอิงอะไรบ้างที่สีมันควรที่เราจะเอาไปเป็นจุดอ้างอิงนะครับ เราภูเขาได้ไหมเนี่ยภูเขามันเป็นสีน้ำตาล เราใช้เป็นจุดอ้างอิงไม่น่าได้ เพราะเราไม่รู้จริง ๆ ว่าสีน้ำตาลในธรรมชาติมันน้ำตาลเฉดไหนใช่ไหมครับสีเขียวยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ ถ้าเราไปใช้ตรงนี้อ้างอิงน่าจะแย่ เมฆพอได้เมฆพอได้ ตรงหิมะเนี่ยพอได้นะครับ ตรงหิมะเนี่ยพอได้ เราลองดู เอาพระเอกของเรามาก็คือ white balance นะครับ เอา eyedropper มาวางเลยนะครับ ประมาณตรงนี้เหรอ จิ้มลงไปจึ๊บเป็นไงครับ ถ้ารู้สึกไม่พอใจนะครับ เอาใหม่นะครับ เอา auto dismiss ออกนะครับ เวลาที่เราจิ้มไปแล้วมันจะได้ไม่ปิดหน้าต่างนี้ขึ้นไปนะลองจิ้มจิ้มดูนะครับนี่ไม่ใช่แน่นอนนะครับน่าจะประมาณนี้มากกว่านะครับ ให้สีที่ค่อนข้างตรงละนะครับ เราก็ทำได้ประมาณนี้นะครับ กลับมานะครับ กลับมา adjust อีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้ยังติดม่วงๆไปนิดนึง เลื่อนลงมานะครับ นะ น่าจะได้ละลองปรับ contrast ดู นะ มาละ ปรับ clarity เห็นไหมครับ เห็นไหม มันเริ่มมาแล้วเนาะ แล้วก็ vibrance สิ vibrance พอเราใส่เข้าไปสีน้ำเงินมันจะขึ้นเนาะ เราลดตรงนี้นิดนึง นะครับ saturation ได้ละนะเยี่ยมเลย ทีนี้ก็เทียบกับภาพต้นฉบับสิ เห็นไหมครับ แตกต่างกันเลยนะ แตกต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าเราได้ทำ Color Correction แล้วก็ทำการ Normalize แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มเติม เราคิดว่า เอ้ย ตรงนี้พอเราทำไปแล้วเนี่ย ตรงนี้มันมืดไปนิดนึงนะครับ เราก็มาที่ brush หรือไปที่ gradient ก็ได้นะครับ เอา gradient แล้วกันนะครับ gradient เพิ่ม exposure ขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ดันขึ้นมาตรงนี้แฟบก็จะได้สิ่งที่เราต้องการนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะให้มี contrast บนภูเขาตรงนี้อีกนะครับ เราอาจจะใช้ brush ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกตัว clarity แล้วกันนะเลือกตัว clarity ปรับขนาด brush ให้ใหญ่หนึ่งแล้วเราก็ระบายลงไปแวบอันนี้พี่หาวขอโทษทีนะ พี่หาวขอระบายไปก่อน เดี๋ยวพี่หาวจะบอกว่าพี่หาวผิดพลาดตรงไหนนะครับ ก็คือ exposure เนี่ยมันเยอะไปนะครับ เราเลื่อนกลับลงมาฟับนะครับ เยี่ยมเลยตรงนี้นะครับ เอาละลองมาดูภาพต้นฉบับสิ เป็นไง แตกต่างกันมากเลยนะครับกดไว้ให้ดูเนี่ยครับ โอเคนะ พอจะเข้าใจนะครับ ก็คือเราต้องทำโทนให้มันเรียบร้อยก่อน จากนั้นก็ทำ Color Correction อีกทีหนึ่งด้วย White Balance ก็ได้ จริงๆ มันมี Fine Tuning อีกหลายจุดนะครับ แต่อันนี้เอาแบบว่าเตรียมไฟล์ก่อนละกันนะครับ ไว้ตอนต่อๆไปค่อยมาดู เดี๋ยวพี่อยากจะแนะนำอะไรดีๆ ให้เรื่อยๆ